Happy birthday Happy birthday
อ่ะยาดายาดายาดาพูดยาดาพูด
โอ้ยไปปิดทำไมโอ้ยอะไร
Happy birthday to
โอ้ยใครวะ
you
ฮะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Birthday to
to
you.
you อุ้ยอุ้ยเอาเอาเอาย่าเป่าด้วยเอาอู้อู้อุ้ย
โอ้ยว้า
ว้ายป๊าป๊าเปิดไฟหน่อยค่ะ
นี่ไง
ไหนยาดายาดาบอกคุณย่าหน่อย สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณย่า
ฉันมันเกิดนะคะ
ได้
นี่คุณย่าดู
โอ้
คุณย่าละไม
ยคุณยาละไมวันเกิดวันที่เท่าไหร่วะ
แล้ว มันจะ
ที่ห้ากุมภาวันนี้แหละ ไปดูแล้ว
เหรอไม่รู้เรื่องเลย
เจ้าของจำวันเกิดเจ้าของไม่ได้ใช่ไหมคะ
น้ำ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 
โอ
อ่าเดี๋ยว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยไม่รู้เรื่องเลยเซอร์ไพรส์เลยนี่โอ้โห
เซอร์ไพรส์ค่ะ
จะออตัดให้
อ่านี่ให้ย่าให้ย่าดึงให้ย่าดึงอันนี้ก่อนอ่ะอวยพรให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงเนาะ
คงจะร่ำรวย อื ม จ้า
ดึงขึ้นไหมเนาะ
Happy birthday
อุ้ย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 ทำไมมันมาอย่างนี้
เอาดึงขึ้นสิ
มันมาหมดเลยนี่
ย่าดึงได้ไหมอ่ะไม่เป็นไรดึงเลยดึงเลย
น้ำแข็ง
อ่ะดึงเลยค่ะ
ว้าวอะไรนี่ว้าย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 
ว้า
อะไรน่ะ
ว้ายว้ายอะไรนี่ว้า
อะไรน่ะ
ยอะไรไม่สุดสักทีเลยนี่
นั่นไงน่ะ
อะไรนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
โอ้โห
เอ้ย
แล้ว
เย้ อะไรนี่
น่าคนจะปั๊มเหรอ
เอ้ ย
โอ้โอ้อะไรเนี่ย
อะไรลูกอย่างเงี้ย
อะ
ฮะ
อะไรเอ่ย
เนี่ย
ว้า
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
ยอะไรมันเยอะเหลือเกินอย่างงี้ฮะ
อะไรเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมได้แบบนี้
ฮะ
อ้า
ทำไมเยอะแบบนี้
อะไรมันหมดสักทีนี่ฮะ ว้าวทำไมมันร่ำมันรวยอย่างนี้ฮะ ว้า
น้ำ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 
ยจ้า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 
โอ้
มาแต่ไหนนี่
ย
ว้า
ไม่
ย โอ้สะพายจริงๆเว้ยนี่ฮะไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่เคยมีเลย
เซอร์ไพร
สบาย
ส์
ว้าว
อุ้ย เอาชื่อคุณย่าเอาไว้
ว้า ว อ้า
เลียเลยเลียเลย
ว สุขสันต์วันเกิด ขอให้ลูกทุกๆคนให้หลานทุกๆคน
อายาดาพนมมือพนมมือยาดาพนมมือแบบนี้
ให้ลูกมีความสุขความเจริญให้หลาน เรียนหนังสือเก่งๆ ปีนี้นะคะ
นักเรียน
นะ
นักนะ
อ่า อ่า
อาสาธุลูก สาธ
สาธุ
จ้า
ุ ให้คุณย่าสุขภาพุแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆเช่นกันนะคะ
สาธ หาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหายแล้ว มานัดสุดท้าย
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
สาธ
จ้า อ่า เดี๋ยวคุณย่าเป่าเป่าเป่าไอ้นี่เค้กเนาะ
ุ
อ่ะ